เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสถาปนาพระนครแห่งใหม่ณกรุงเทพมหานครนี้ นอกจากโปรดให้สร้างถาวรวัตถุสถานทั้งฝ่ายอาณาจักร และศาสนาจักร ครบถ้วนแก่การเป็นบ้านเมืองที่จะเจริญสืบไปแล้ว ในส่วนที่เป็นการทนุบำรุงฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะงานด้านวรรณกรรมซึ่งชำรุดสูญหาย ก็โปรดให้ประชุมนักปราชญ์ราชบัณฑิตช่วยกันรวบรวมชำระบ้าง แต่งขึ้นใหม่บ้างหลายประเภท วรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาหลายเรื่องเช่น คัมภีร์มหาวงศ์ ชินการมาลีปกรณ์ รัตนพิมพวงศ์ และที่สำคัญคือวรรณกรรมเรื่องไตรภูมิ ซึ่งเคยผูกพันกับวิถีชีวิตของราษฎรมาแต่สมัยสุโขทัย โปรดให้พระราชาคณะและราชบัณฑิตแต่งขึ้นใหม่เป็นคราวแรกในพุทธศักราช 2326 ดังที่ทรงพระราชปรารภไว้ว่า เพื่อสาธุชนทั้งปวงบังเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ต่อมาทรงพระราชดำริว่า ไตรภูมิกถาที่แต่งไว้คราวแรกยังคลาดเคลื่อน จึงโปรดให้แต่งขึ้นใหม่ให้สมบูรณ์เรียกกันมาว่า ไตรภูมิโลกวินิจฉัยยกถา หรือไตรภูมิฉบับหลวง มีความสำคัญแบ่งเป็น4ภาคคือ ภาคมนุษยกถาว่าด้วยที่อยู่ของมนุษย์ ภาคนิรยกถาว่าด้วยนรกแดนทุกข์ทรมานของผู้ประพฤติชั่ว ภาคเทวดา ว่าด้วยสวรรค์ชั้นต่างๆและเรื่องของเทวดา ภาควิสุทธิกถาเป็นข้อปฏิบัติให้ถึงธรรมบริสุทธิ์และบรรลุพระนิพพาน วรรณกรรมไตรภูมิโลกวินิจฉัยกถาซึ่งโปรดให้ชำระไว้เป็นฉบับสมบูรณ์แล้วนี้ ได้เป็นองค์ความรู้ในการสร้างสรรค์งานจิตรกรรมฝาผนังด้านหลังพระประธานในพระอุโบสถส่วนใหญ่ที่เรียกว่า ภาพไตรภูมิ เมื่อชาวพุทธมาฟังพระสงฆ์สาธยายธรรมก็ได้เห็นภาพตามที่พรรณนาไว้แจ่มชัด เป็นที่เจริญศรัทธายิ่งขึ้น ด้วยพระราชศรัทธาที่ทรงฟื้นฟูวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาขึ้นไว้สำหรับบ้านเมืองเช่นนี้ เป็นผลให้มีผู้ดำเนินรอยตามพากันแสวงหาหนังสือเก่าเพื่อถวายพระราชกุศล โปรดให้ทำคำแปลเป็นภาษาไทยเป็นประโยชน์แก่ราษฎรชาวบ้านทั่วไปหลายเรื่อง เช่น คำตั้งสัจจาธิษฐานต่อพระรัตนตรัยเป็นบทสวดมนต์ไหว้พระ และโคลงธรรมสุภาษิต เรื่องจันทสุริยคติทีปณีค้นได้จากหอพระมณเฑียรธรรมวัดพระศรีรัตนศาสดาราม โปรดให้แปลเป็นภาษาไทย วรรณกรรมพระพุทธศาสนาซึ่งโปรดให้ฟื้นฟูชำระให้แปลขึ้นเหล่านี้ ล้วนเป็นประโยชน์แก่พระสงฆ์ได้ศึกษาแล้วถ่ายทอดสู่ชาวบ้าน โน้มนำให้ผู้คนอยู่ในศีลในธรรม บ้านเมืองเป็นปกติสุขสืบมา สมดังนาม กรุงเทพพระมหานครอันวิจิตรงดงาม